ตาหมานจ้ะพี่น้องตาหมานเห็ดคู่บุญพี่น้อง <laughs> อู้สวยจ้ะพี่น้อง
อุ้ยงามครับพี่น้อง
อู้ขาอยู่เลิกจ้ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกับอีสานบ้านฉันจ้ะพ้อกันในวันที่ 18 สิงหา 2567 จ้ะ มื้อนี้พาพี่น้องเข้าป่าคือเก่าจ้ะพิกัดป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะมื้อนี้อยู่ป่าฝนบ่ตกเนาะ
แม่นครับ
ไปจ้ะพี่น้องไปลุ้นนำเฮาสองคนจ้ะลุ้นนำสาวอยู่บ่าวในบ่จ้ะมื้อนี้สิได้เก็บเห็ดอีหยังแน่จ้ะเมื่อวานก็ได้เก็บเห็ดปวกเนาะ
แม่นครับ
ไปกันจ้า
เห็ดปวกก็งามเนาะหวานเนาะ
แม่นจ้ะ
มื้อนี้ก็สินำเบิ่งคือเก่าแล้วครับ
ลุ้นนำกันจ้ะพี่น้องลุ้นนำเฮาสองคนมาสิโศกสิหมานบ่จ้ะไปกันเลยจ้า
ไปครับ
ดอกแรกแหกหมานจ้า กอแดงจ้ะพี่น้อง จุ่มหนึ่งจ้ากอแดง จุงะจ้ะพี่น้องจุงะ จุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้องมื้อนี้ฝนบ่ตกเนาะ
แม่นครับ
แต่ก็บ่แน่ดอกจ้ะพี่น้องฝนเรื่องฝนเรื่องฟ้านี่ จุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้องห่มไม้เด้อจ้ะนี่ จุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้อง โอ้ขาอยู่เลิกจ้ะ โอ้ยเป็น โอ้เลย เอามาเพิ่มมาเห็นสองดอกเด้อจ้ะพี่น้อง เอาใส่หน่อยคนเนาะอายเนาะจังไปเอาใส่ใหญ่
ใส่น้อยคนละ
นี่จ้ะพี่น้องใส่ใหญ่
ขาใหญ่พร้อมเนาะ
แม่นจ้ะโอ้ยังขาวๆอยู่เด้อจ้ะ แข็งเกอเด้อจ้ะ ดอกที่สามจ้ะพี่น้อง ผมนี่จ้ะ
เกือบถึงคุ้นเข่าครับ
<laughs> อุ้ยบางขาเพิ่นอยู่เลิกจ้ะ พ่นนี่ได้สามดอกจ้ะพี่น้องสามดอกสามใส่จ้ะ นี่ใส่ใหญ่จ้ะ
เกือบถือเข่าผมครับพี่น้อง
<laughs> ดอกนี่เกือบซื้อเข้าเนาะ
คุกเข่าทายดอกใหญ่ครับ
จ้ะอ้าวบ่เป็นหยังลุ้นกันต่อจ้ะพี่น้องเอาเดี๋ยวนี่
สีแปะๆนะ
สีแปรๆ โอ้ยขาเหียน <laughs>
ดอกงามๆครับ
เฟสจ้ะพี่น้องเอื้อยน้องเอื้อยน้องจ้ะเอื้อยน้อง เอ้ยอีพ่ออีแม่เฮ็ดเผิงขาลายจ้ะพี่น้อง โผดแห่งจ้ะแข็งอยู่เด้อจ้ะ มาพอแล้ว มันเป็นเห็ดปวกเด้ <laughs> ตัวแดงจ้า เห็ดปวกเขาก็ไปตามเบิ่งอยู่เนาะ
ครับผม
บ่ทันเห็นจ้ะพี่น้อง
มองไม่ก็บ่เห็นครับมองเก่าก็บ่เห็นเนาะ
แม่นจ้ะ เอาสิบ่เห็นบ่ ดูน้ำกันคือเก่าละจ้ะพี่น้องดูน้ำเฮาสองคนจ้ะ
หลังจากนำเห็ดปวกมา ยกหนึงแล้วครับพี่น้อง ก็อวยเขาห่มเห็ดกอเนาะ
แม่นจ้ะบ่เห็นเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผม
หรือเฮาบ่ทันพอบ่อ้าย
ตามลุ้นกันเรื่อยๆครับพี่น้อง
มาพ่อป้ามี เฮ็ดคูเฮา
เห็ดคู่บุญ
เฮ็ดคู่บุญเฮา ก็แดงจ้า ขอใส่สองมือเด้อ โอ้ปลานั้นยังหักอยู่ สองดอกจ้า ก็แดงจ้า งามอยู่จ้า แดงหอดขาเด้อจ้าพี่น้อง จุ่มหนึ่งจ้าพี่น้อง ตัวแดงจ้าโฮมนี่ปีกายนี่ดอกใหญ่เด้อจ้าพี่น้อง ปีนี้กลายพันธุ์ กลายมาเป็นพันธุ์น้อยจ้ะ เฮ็ดคู่บุญพี่น้อง <laughs> บานเลยจ้า มาทุกมื้อก็ยังได้บานอยู่เนาะ ท้องยังขาวอยู่จ้ะพี่น้อง แข็งดีอยู่จ้า มีบานก็ต้องมีจูมจ้ะพี่น้อง โอ้ยจูมคือบ่คือบานเนาะบานใหญ่ดีจ้ะ
พอแล้วครับพี่น้อง
เห็นจักดอก
เห็นดอกหนึ่งเลยล่ะ
พี่ถ้าพี่อีกดอกหนึง พี่
โอ้หูเนาะ
จ้าอ้าว
เอาไกลๆกล่องก่อน
ไกลๆกล่องก่อน มาไก่กล่องก็นำมาบ้านนี้
ขาหมกอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
เตรียมมาต่อครับพี่น้อง
<laughs>
สวยอยู่ครับ
เปลี่ยนสีจ้ะพี่น้องหลังเขียวจ้า ไม่ต้องปกไว้จ้าโอ้ยสอง
สองตัวนี้ ขายาวเนาะ
แม่นจ้ะ โอ้สวยจ้า กุ้งกุ
พี่
กำลังสิว่าเย็นเต็ก
บ่เย็น
เขาเบิ่งนั่นบ่เห็นเนาะ
แม่นครับ
อู้เฮ็ดจั่งใดสิเห็น มีแต่อีตองอยู่จ้ะพี่น้อง
เย็นของแท้เนาะห่มนี้เนาะ
เย็นเต็กจ้ะของแท้ <laughs> อุ้ยอยู่ลี้ลับแฮง
ซองจนว่าบ่
ซองจนว่าหมองเคยเก็บอุ้ยสวยจ้ะพี่น้อง
อุ้ย งามครับพี่น้อง
สวยแฮงจ้ะ อุ้ย บ่มีหม่องตีจ้ะพี่น้อง
ตีเลยบ่
บ่ให้ตี คนนี่บ่มี
นี่นะครับพี่น้อง
เห็ดปวกก็บ่มีเห็ดกอก็บ่มีจ้ะ
สามสีใดเนาะแต่ละดอกกัน มือเพิ่นห่างครับมือเพิ่นบ่ออกแต่ละโพน กอเหลือง
กลายพันธุ์บ่ เมื่อกี้เป็นกอแดงจ้ะพี่น้อง ดอกน้อยก็ยังมีอยู่จ้ะพี่น้อง เกิดเรื่อยๆแล้วจ้ะแต่ว่ามื้อใดสิกุมเนาะ
แม่นครับ มือเพิ่นกลุ่มก็ห่มละ10ดอกพุ่นเด้เนาะห่มละ4-5ดอกพุ่นครับ
21ดอกเขาก็เคยได้อะ มื้อเพิ่นกุม
มามามาสิให้เบิ่ง
ไป ให้เบิ่งแหน่อยู่ไส
นี่แวบๆนี่
โอ้ยมันก็บ่เห็นแหล้ว มาก่อนเด้อจ้ะพี่น้องนี่มาก่อนพ่อปาหมีอีกจ้ะบ่เห็นจ้ะ
นี่ครับพี่น้อง
ถ้าบ่ดีบ่
แต่ละดอกเนาะ
แม่นจ้า
แต่ละมือแต่ละเว้นครับ มาวันนี้สวยๆ
สวยจ้า โอ้ยหาเห็ดปวกให้เก็บแหน่อะ
โอ้ หาเร่งหาอยู่นั่นละ
<laughs> อย่าขอบคุณค่ะแบบใหม่พัชรีนะเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเก็บเห็ดก่อถ้ามาเห็ดปวกเนาะ ดอกหนึงมึงนี่
งามอยู่
ไต่ขอนมีขาอยู่จ้า สวยอยู่สวยอยู่ อู้ขาอยู่เลิกขาอยู่เลิกขาอยู่เลิก โอ้ยเนาะ ไซส์ใหญ่จ้า โอ้ย แม่ปะหมี่มาเลยได้ในเนี่ย
คือบ่เห็นซะนะ
บ่เห็นแล้ว ตาบ่ดี
ยังดอกใหญ่นี่
ตาบ่ดีตาบ่ดี
อย่าเก็บแต่เห็ดปวกติ
แม่นทีละแน่มาเทศพวก ขาลายเลือดจ้า
บ่ได้พอกันเฮิงเติบเนาะ
แม่นจ้ะ มาเบิ่งเห็ดกอ บ่เห็นจ้ะพี่น้องเห็นเห็ดมันปูจ้า
บ่ได้เห็ดกอก็ได้ติดไม้ติดมือเรื่อยครับผมนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
สำหรับเห็ดมันปูครับ
แกงกระไดผัดกระแสบเด้อจ้ะ มันปูหน่อยสิเป็นสีสมๆเนาะพอประมาณเนาะ
แม่นครับ
ดอกนี้เนาะอาจารย์นี่มันปูใหญ่จ้ะ กินคือก็กินคือกันจ้ะ
ได้บ่ซั่น
ได้อยู่จ้ะ ตรงน้ำฝนจ้ะพี่น้องแกงแสบคือกันเด้อจ้ะ
ครับผมก็ได้เวลากลับบ้านเนาะครับพี่น้อง ไปสรุปผลงานกับแม่ป้ามีครับ นั่งถ่ายคือเก่าแล้วครับพี่น้อง
ผลงานเฮาจ้ะพี่น้องมื้อนี้ น้ำเฮ็ดปัวขนาดจ้ะบ่พอเนาะ
ครับผมบ่ได้จิ้มเลยครับพี่น้อง
แม่จ้ะก็มาตามเฮ็ด คู่บุญคู่บารมีแม่ปามีคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้อง ตามเฮ็ดกอแดงจ้ะบานนี่ก็ถือว่าได้เก็บอยู่เนาะกอแดงเนาะ
ครับผม
เอาเบิ่งผลงานโดยรวมนะจ้า
ครับผมผลงานก็สิเป็นเห็ดกอแล้วครับหลักๆเนาะแต่ว่ามื้อนี้ดอกใหญ่หลายดอกครับ
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะดอกใหญ่
ขึ้นตานี่
อยู่ข้างล่างเนาะแล้วก็ได้เห็ดเผิงขาลายจ้ะพี่น้องแล้วก็ได้มาได้เห็ดมันปูหมู่หนึงจ้ะหมู่สุดท้ายพอดีเนาะ
ครับผม
แล้วก็เห็ดตรงน้ำฝนจ้ะพี่น้องผลงานเฮามื้อนี้ก็ถือว่าหมานคือเก่าจ้า
ครับผมแต่ละมือละเว้นเนาะ
แม่นจ้ะ
เดายากครับพี่น้อง
ขาดเดายากแฮงจ้ะพี่น้องมื้อนี้แม่ปามีไปทุกหม่องเลยจ้ะหม่องที่เคยเก็บ ไม้เก่าก็บ่มีหาไม้ใหม่ก็บ่เห็นเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
เห็ดปวกบ่พอเด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็บ่พอเห็ดปวกเฮาก็อวยเขาเห็ดคู่บุญคู่บารมีคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้องก็มาตามเห็ดกอแดงก็ถือว่าออกบ่หลายแต่ว่าก็
ได้เก็บเรื่อยๆเนาะ
เก็บเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง มีดอกหน่อยดอกใหญ่จ้าผลงานเฮามื้อนี้ก็ถือว่าหมานคือเก่าจ้ะพี่น้อง ตาหมานจ้ะพี่น้องตาหมานพิกัดที่มากับป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยคาอำเภอพุนทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าพอกันมื้อนี้วันที่18สิงหาคม2567จ้ะพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันได้เด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า